สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ได้จอดข้างทางอาจจะเบิงเอาเกิดอะไรขึ้น
ฮัลโหลฮัลโหล
เกิดอะไรขึ้น
ออกจากงานมาหน่อยหนึ่งยางแตกวะ
ได้และบ่
ได้แล้วได้แล้วแองจี้มา เจเองไม่เจียวไม่แรงกับเจเอง ฮะ โทรหาเจ้าเจ้าตัดสายไหมมีอย่างอะไรอยู่ มีอย่างอะไรอะ
ทะเบียนรถหยังวะ รถตะเต้ยยางแตกค่ะ มาเร็วบ่วังหัน
เร็ว
โอ้ย
บอ มากอะผมจะออกตัวไหม ผมจะออกตัวน้ำก้นมากอะตึกกักตึกกักตึกกักมันก็เป็นจังซี่ว่าซั่น
เออ
เลยจอดเบิ่ง
ห้อยมันคือห้อยกรีดแห้งเนาะ
แม่นห้อยคือเรื่องห้อยคนกรีดเลย
แต่ว่ามันแตกคือมันแตกตรงฉันก็งงแหม
โตเต้ไปแนมผู้สาวผู้ใดบู๊เขาขมิ้นเขาจะเอามากรีดยาง
ต ตอเตอเธอเป็นแน่ผู้สาวเขาบ่
ว่าแล้วมันไปจังไดจังนี่
แล้วมันออกยังไง
ใส่เหรอ
บ่แม่นมัน
เอาออกหมดและบ่
เอามาแล้ว มันต้องเอา
มันขึ้นสูตรบ่นี่
มองกัน ฮะ
มีไฟบ่
แล้วมันออกยังไง
เอาแม่น เออหรือว่าเอาจังได ก็ที่มันถอดน็อตออกก็เอาออกได้เลยดิ
แม่นบ่ เอ้ย
ใส่บ่าวถือโทรศัพท์เบิงสร้างสิเห็นให้เบิง
เอาแล้วพี่น้อง บ่หม่มสร้างแองจี้อีกแล้ว
เอามันขึ้นแหน่นวะ ตามจริงมันต้องออกแล้วนะ
มันต้องออกเลยนะ เพราะว่าเบรกมันไม่เกี่ยว
เป็นห้อยบ่ มีในห้องบ่
ไม่รู้
บ่าวอีสานก็ไปจบสร้างยนต์มาพี่น้องจบแต่สร้างไฟ โอ้ แองจี้เฮ็ดออกอีหลี
เอายางมาใส่
โอ้ยเลี้ยวย้อนแองจี้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิ ก็จะเลี้ยวย้อน
เอาใส่อย่างนี้ ก็ใส่ด้านนี้เข้า
ใช่ไหม
เตย
ใส่อย่างไหนใส่ยางว่าเป็น
เตย
ไม่ตั้งไง
ใส่ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เลี้ยวย้อนแองจี้อีหลีพี่น้องเอ้ย
แต่ละบ่ถึงหู
แม่นบ่เจอีกแม่นอีกฝั่งนึง
อ๋อบ่แม่น อ๋อ
ใจฝั่งนู้น
เออแม่นอยู่ sorry ค่ะใส่ผิดด้าน แม่นบ่
นี่ล่ะถูกต้อง คุณเด้
เออ
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเก่งคักขนาด
<laughs> ย่างมันนี่นอนเนาะ
นั่งอะไรนี่
คือย่างอะไรรถ แต่ว่าย่างอะไรรถกระบะใหญ่กว่ารถจริงเด้
นั่น
เอออย่างอะไรอ่ะนี่ขึ้นหน่อยแท้ เต้ยมันสิรับน้ำหนักเขาได้ปะล่ะ
คนละฟังคนละฟัง
ได้อยู่ คนละฝั่ง
ว่าแต่มันหงึดแบบอันนี้แหมคันมันฟังพุ่นก็บ่เป็นหยังเดะ
แค่ฟังฝุ่นมันเป็นจัง
คันฟังพุ่นยังสงสัยอยู่เดะ
เจ้ยเต้ย
ถ้ามันแตก
ถ้ามันแต่ฟังซ้ายอะ
ถ้ามันแตกฟังฝุ่นนี่เถือก
ถ้ามันแตกฝั่งพุ่นน่ะสงสัยแล้วเด้
เถือก
บ่สงสัย
เอาบ่
เออวันนั้นพันใจของคุณบ่สงสัย
แต่นี่มันแตกฝั่งนี้ติฝั่งขวา
โชคดีที่มันแตกฟังนี่พี่น้องเอ้ยคันมันแตกฟังฝุ่นนี่ตกเป็นจำเด้ออีกละข่อย
ประเด็นคือมันเป็นฝั่งขวา
เด้อพี่น้อง11อะเด้อซื้อเอา
คนละอันคนละอัน
เดี๋ยวคานให้หมดก่อนอย่าเพิ่งขันแน่น อย่าเพิ่งขันแน่นค่ะ
ห้องกล้องแองจี้ก็แกล้งแท้
มันมีโหมดกลางคืนไง
เนี่ย บ่ได้แองจี้มื้อนี้บ่ได้กลับบ้านนะครับพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่นี่แหละเฮา
นอนจอนอยู่นี่ล่ะ
ตอนนั้นขนาดว่าเขายกขึ้นแห้ง
บ่ได้ขี่ออกมาจากหม่องจอดรถมันก็ยังดีๆอยู่แหม
เออเขาจอด
แล้วก็มาตีกันแล้วก็ ยิงไปนั่นแล้วก็ตี วนกลับมา แล้วก็มาจอดรถท่ารถอันตู้ตรงบักโดดเนาะ พอขี่ออกมากึก
แปลว่าแตกโดนระบอนี่
บ่ตอนขี่ออกมา
ว่าตอนขี่ออกมาจากหม้องจอดรถแหม
น่าจะสิมีลมอยู่
ก็ปกติอยู่นะก็ยังบ่ทันนี่ เพราะได้จอดหน้าโรงพักแป๊บเดียว
เพราะอะไรล่ะ แน่นมาก
Thank you.
มันกิว
โอ้ย ขอบคุณนางเอกขี่ม้าขาวนะครับผมเนาะ มาช่วยชีวิต ต่อเตยกับบ่าวอีสานในท่านทวงที่พอดีพี่น้อง
ถ่ายกัน
เอาทีมได้เสแรงตัวนี้
มันเป็นแบบไหน
มันเป็นแบบหมุนแหม
อ๋อมันเป็นแบบหมูมันก็เมื่อยดีอะสะ
เป็นแบบหมุนแล้วมันไปเจอแห้งเจอน้ำหนักรถไปนี่มันหมุนบ่ไปไปนี่
บ่แล้วมันเป็น มันบ่แม่นตัวของมันเองไหม หมุนบ่ไปเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
กินเบียร์
โอ้ยเฮีย
กินเบียร์
กิน
อยู่พุ่นล่ะ
อยู่ไสอยู่บ้านบ่
แม่น
ขอบคุณแองจี้มากๆ ครับ
เจ้าหน้าที่เราบ่า
6 นาที
อีกก่อน
อีกก่อน
ขอบคุณนะ
เฮ้
ยิงถึกแล้วบึกบึน
บ่มีแองจี้บ่ได้กลับบ้านแน่มื้อนี้
บ่มีแองจี้บ่ได้กลับบ้านเลย งานนี้ต้องขอบคุณเจ๊แองนะครับ
พี่น้องเอ้ย ผู้ชายสองคนเปลี่ยนยางรถบ่เปลี่ยนจักคน บ่าวอีสานก็บ่เคยเปลี่ยนก็ต้องยอมรับเนาะครับผมเนาะ จบ เรียนแต่ช่างไฟมาพี่น้อง <laughs> ช่างยนต์บ่ยุ่งเกี่ยวบ่หยังเลยพี่น้อง ขับรถก็ยังได้เปลี่ยนอยู่เนาะครับผมเนาะ ก็เลย แต่ว่าต่อไปต้องศึกษาไว้แล้ว ต้องไปซื้อแม่แรงใหม่ไว้ ได้
ต้องไปซื้อแม่แรงแบบโยก
ซื้อแรงแบบโยก โยกโยกให้มันหลุดโลก
มาค่ะ
ขอบคุณแองจี้มากๆ นะครับผม
โอ้ย วันนี้เราเป็นนางเอกค่ะ ช่วยผู้ชายเปลี่ยนยางค่ะ
ครับ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รถขาวมาครับวันนี้ ขอบคุณมากๆ ครับ
เป็นศูนย์ โอเคค่ะ พี่น้อง นี่เด้อ ทะเบียนรถไผอยากซื้อเลข อุ้ย คือของฉันเลยอ่ะเต้ย
คือกันวะ
มันสับกัน
ไปว่ามาเถอะ
ฮะ เนาะ
มาเถี่ยๆ
อุ้ย ทะเบียนรถคือกันเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าเลขมันสับกัน เลขมันเปลี่ยนตัวเลขซื่อ
ครับ เดี๋ยวขอเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เดินทางก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย